กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังทุกท่านครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องชุติเดชโหราศาสตร์ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือนครับก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดรูปกระดิ่งข้างล่างคลิปนี้ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องชุติเดชโหราศาสตร์ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับเมื่อท่านพร้อมแล้วขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆภายในคลิปได้เลยครับการพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนธันวาคม 2565 ของชาวลัคนาราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคมจนถึงวันที่ 12 เมษายนโดยประมาณครับ ชาวลัคนาราศีมีนคุณมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจริญตนุเป็นดาวประจำตัวและเป็นดาววาสนาของคนราศีมีนครับ ในเดือนธันวาคมนี้ดาวพฤหัสบดีสถิตที่เรือนตนุได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีและเป็นอุดมเกณฑ์ อีกทั้งในโหราศาสตร์พราหมณ์นั้นเป็นหางสโยกปัญจมหาบุรุษโยกช่วยส่งเสริมวาสนาด้านเมตตาธรรมความโชคดีมีผู้อุปถัมภ์ให้กับคุณครับ โดยในช่วงวันที่ 2 ถึง 16 ในเดือนธันวาคมดาววาสนาของคุณโคจรวิปริต ที่เรียกว่ามนหรือการโคจรเหมือนหยุดอยู่กับที่ ดาวอ่อนกำลังลงไปบ้างครับ ซึ่งเป็นการโคจรด้วยความเร็วใกล้เคียงกับโลก แต่นับจากวันที่ 17 ธันวาคมเป็นต้นไปดาวพฤหัสบดีจะโคจรเป็นปกติแล้วครับส่งพลังให้กับคุณ เจ้าชะตาชาวลัคนาราศีมีนเป็นอย่างมากเพราะดาวได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งเป็นทั้งเกษตราธิบดีและอุดมเกณฑ์ครับ ซึ่งจะส่งผลไปจนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 เป็นอย่างน้อยจะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมีนคุณจะมีวาสนาเสริมดวงอย่างแท้จริงครับ ซึ่งดาวพฤหัสบดีเป็นการกะดาวแทนภพให้คุณถึง4ภพครับ ในภพกระดุมพระช่วยเสริมด้านการเงินให้กับคุณภพปุตตะส่งเสริมเรื่องของความสุขการมีโชคลาภการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยครับภพกรรมะ เสริมวาสนาคุณทางด้านอาชีพการงานและภพลาภะส่งเสริมทางด้านโชคลาภมีลาภผลที่ผู้อื่นมอบให้กับคุณครับ ซึ่งคุณชาวลัคนาราศีมีนคุณจะเป็นหนึ่งดวงที่โดดเด่นที่สุดใน 12 ลัคนาราศีในด้านวาสนาครับ ดวงการงาน ชาวลัคนาราศีมีนคุณมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนกรรมะที่แปลว่าอาชีพหน้าที่การงานในเดือนธันวาคมนี้สถิตที่เรือนตนุได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีและตำแหน่งอุดมเกณฑ์ครับ ซึ่งดาวการงานของคุณนั้นมีความเข้มแข็งเป็นอย่างมากส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมีนคุณจะโดดเด่นในอาชีพหน้าที่การงาน รวมถึงมีความเจริญก้าวหน้ามั่นคงเป็นหลักเป็นฐานครับ ดาวพฤหัสบดีจะช่วยส่งเสริมให้คุณมีความรู้ความสามารถ มีเมตตาธรรมเข้ากับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ง่ายเป็นที่นิยมชมชอบของบุคคลทั่วไปครับ ชาวลัคนาราศีมีนผู้ที่ทำงานประจำพนักงานบริษัท งานจะยังมั่นคงดีมีความคล่องตัว มีความก้าวหน้า ผลงานเป็นที่ยอมรับของหัวหน้าเจ้านายผู้บังคับบัญชาครับ รวมถึงถ้าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของการพิจารณาความดีความชอบ คุณก็จะได้รับโอกาสในการขึ้นเงินเดือนเลื่อนตำแหน่ง หรือรางวัลพิเศษเป็นของตอบแทนมากให้คุณเป็นพิเศษด้วยครับ ส่วนผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวบริษัท ร้านค้า กิจการของคุณจะเติบโตมั่นคง มีรายได้ที่ดี ค้าขายดีมีกำไรครับ โดยเฉพาะธุรกิจที่สัมพันธ์กับดาวพฤหัสบดี กลุ่มของร้านขายหนังสือตำราเรียน ร้านขายเครื่องเขียน สังฆภัณฑ์ ร้านขายยา เวชภัณฑ์ โรงเรียนสถานศึกษา โรงเรียนกวดวิชา โรงพยาบาลคลินิก รวมถึงการทำประกอบอาชีพที่ใกล้เคียง หรือใกล้กับสถานที่กลุ่มวิชาชีพกลุ่มนี้ครับ ก็จะเติบโตสามารถขยายเพิ่มช่องทางการตลาดได้ครับ และมีโอกาสเป็นที่บอกต่อเป็นที่นิยมของลูกค้าด้วยครับ โดยในช่วงวันที่ 4-6 ธันวาคมนี้ ดาวพระจันทร์ดาวเจริญปุตตะของคุณมาสถิตที่เรือนกระดุมพระ เป็นเรือนของการเงินของคุณครับ ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักร และตำแหน่งอุจจาวิราช ดาวมีความเข้มแข็งมากครับ ให้คุณกับเจ้าชะตา ซึ่งคุณสามารถใช้ช่วง 3 วันนี้เป็นวันดีวันมงคลในการริเริ่มการลงทุน เริ่มต้นธุรกิจหรือร้านค้าของคุณได้ครับ ชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่กำลังหางานกำลังว่างงานอยู่ คุณจะมีโอกาสได้รับงานให้ทำมีช่องทางอาชีพให้เลือก เป็นงานที่ดีและถูกใจคุณครับ เพราะดาวการงานประจำตัวของคุณได้ตำแหน่งเป็นเกษตร นั่นย่อมส่งผลดีทางด้านการงานอาชีพของคุณอย่างแน่นอนครับ โดยในช่วงเดือนธันวาคมนี้หากชาวลัคนาราศีมีนต้องการเสริมดวงทางด้านการงาน ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิครับ หรือทำบุญเป็นจำนวนที่ลงท้ายด้วย 19 บาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพฤหัสบดี เมื่อทำบุญแล้ว ขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ดวงการเงิน ชาวลัคนาราศีมีน คุณมีดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระ ที่แปลว่าการเงินรายได้ทรัพย์สิน ในเดือนธันวาคม ดาวพระอังคารสถิตที่เรือนสหัชชะ ได้ตำแหน่งเป็นดวงราชาโชค ที่แปลว่ามีผู้นิยมมีผู้ให้การช่วยเหลือ ตำแหน่งโยกหน้าแก่ลัคนาครับ ส่งผลให้ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมของปีนี้ ยาวไปจนถึงวันที่ 12 มีนาคม 2566 ดวงการเงินของชาวลัคนาราศีมีนนั้น ช่วงนี้ครับ ถ้าคุณมีการเดินทางโดยหน้าที่อาชีพหน้าที่การงานของคุณ การติดต่อประสานงาน การทำการค้าการขาย การเจรจาสัญญา หากมีการเดินทางไกลข้ามเขตข้ามจังหวัด งานจะราบรื่นสำเร็จผลมีผลตอบแทนที่คุ้มค่าครับ หรือหากประกอบอาชีพทำงานทำธุรกิจเกี่ยวกับการเดินทาง โลจิสติกรถส่งของ การรับส่งสินค้า หรืองานการประชาสัมพันธ์ การเป็นตัวแทนจำหน่าย การเป็นนายหน้าพ่อค้าคนกลาง ช่วงเวลานี้ต้องบอกว่าคุณ ต้องมุ่งมั่นทุ่มเทได้เต็มที่เลยครับน้ำขึ้นให้รีบตักเป็นช่วงเวลาของการทุ่มเทมุ่งมั่นรับงานทำงานแล้วได้เงินมากครับมีโอกาสได้รับงานพิเศษออเดอร์พิเศษ และได้รับผลตอบแทนที่มากขึ้นเป็นพิเศษด้วยครับ โดยในเดือนธันวาคมนี้หากชาวลัคนาราศีมีนต้องการเสริมดวงทางด้านการเงินควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางรำพึงครับ หรือถ้าการทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย21 บาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระศุกร์เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ ดวงความรัก ชาวลัคนาราศีมีนคุณมีดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิที่แปลว่าคู่ครองคนรัก ในเดือนธันวาคมนี้ดาวพระพุธ ยังคงสถิตที่เรือนกัมมะที่แปลว่าอาชีพหน้าที่การงานแต่ได้ตำแหน่งเป็นประเกษตรที่แปลว่าอ่อนแอไม่ต่อเนื่อง จะส่งผลให้ตลอดเดือนธันวาคมนี้ดวงความรักของชาวลัคนาราศีมีนนั้น ความรักความสัมพันธ์อาจจืดจางลงบ้างครับ ด้วยเหตุผลทางด้านการทำงานการประกอบอาชีพ อาจมีความเห็นไม่ตรงกันหรืออย่างน้อยก็ไม่มีเวลาให้กันเท่าที่ควรครับ หรือบางคู่ก็มีเหตุให้ต้องเดินทางห่างไกลกันด้วยเหตุผลทางด้านการทำงานการเรียนการศึกษาหรือเหตุผล ส่วนตัวด้วยครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีน ใช้ปิยวาจาพูดจาถนอมน้ำใจกันด้วยครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนผู้ที่ยังโสดช่วงนี้อาจจะยังวุ่นๆอยู่กับงานบางคนมีการงานเป็นคู่ครับ บางคนทำงานเพลิน จนลืมดูเรื่องของคู่ดูใจ ลองเปิดใจมองหาคนในสเปคของคุณดูครับ เขามีเกณฑ์ที่จะอยู่ในที่ทำงานเดียวกันกับคุณหรือทำงานวิชาชีพแบบเดียวกับคุณนั่นเองครับ แต่ด้วยดาวคู่ครองของคุณได้ตำแหน่งเป็นประก็ขอให้คุณค่อยๆคบหาดูใจกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ในเดือนธันวาคมนี้หากชาวลัคนาราศีมีนต้องการเสริมดวงทางด้านความรัก ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิครับ หรือการทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย19 บาทซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพฤหัสบดีเมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ดวงโชคลาภชาวลัคนาราศีมีนคุณมีดาวพระจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ที่แปลว่าโชคลาภที่ได้จากตนเองการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ เป็นดวงชะตาพิเศษเพราะดาวพระจันทร์นี้ย้ายราศีเร็วทุกๆ2วันครึ่งดังนั้นเราจะพิจารณาดวงเป็นช่วงต้นเดือนและกลางเดือนครับ โดยในวันที่1ธันวาคม ดาวพระจันทร์สถิตที่เรือนวินาศ ฉะนั้นช่วงนี้เลข นำโชคของคุณคือเลขเกี่ยวกับสิ่งของที่ชำรุดเสียหายหรือสิ่งของที่หายไปของคุณครับ ในวันที่16ธันวาคมดาวพระจันทร์สถิตที่เรือนปัตตนิ ตำแหน่งเป็นราชาโชค ฉะนั้นช่วงนี้ เลขนำโชคของคุณคือเลขเกี่ยวกับคู่ครองเลขเกี่ยวกับวันเกิดปีเกิดของคนรักหรือแฟนของคุณครับ และในวันที่ 30 ธันวาคม ดาวพระจันทร์สถิตที่เรือนตนุ ช่วงนี้เลขนำโชคของคุณคือเลขเกี่ยวกับตัวคุณเอง เลขวันเกิดปีเกิด หรือเลขประจำตัวของคุณครับ และในเดือนธันวาคม หากชาวลัคนาราศีมีนต้องการเสริมดวงทางด้านโชคลาภควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูป ปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาติครับ หรือการทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย 15 บาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระจันทร์ เมื่อทำบุญแล้ว ขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ ท้ายคลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเทอญขอบพระคุณครับ